ผาคือแบบ โอเค จอดรถเป็นที่เรียบร้อยจ่ายค่าจอดรถที่เรียบร้อยนะครับเราจะให้ดูวิวบรรยากาศนะครับ โอ้โห วิว แบบนี้นะครับ คือข้างบนนั้นยังมีบ้านคนอีกอะคือข้างบนนั้นอะยังมีบ้านคนมีคนที่อาศัยอยู่จริงจังๆเลยนะกับบรรยากาศนี้ก็ไม่เลวนะครับ ที่ดูถ้าแบบอยู่ที่นี่แล้วเห็นน้ำพุเห็นบรรยากาศอะไรเงี้ยทุกวันก็คือสุดยอด จริงสำหรับใครที่มามันจะมีที่ให้เดินไปฝั่งนี้นะขึ้นไปแล้วมันจะมีที่ให้ไปแบบจับน้ำตกแถวๆเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปถ่ายตรงน้ำตก แต่ไม่รู้ว่ามันสามารถเดินขึ้นไปได้สูงแค่ไหน ที่เรากำลังอันนี้เราก็แค่เพิ่งเดินช่วงแรกๆนะครับแค่ขึ้นมาแค่นิดเดียวขาก็เริ่มไปแล้วนะแต่เราไม่ยอมแพ้นะครับ ไปกันต่อ เรากำลังเข้าอุโมงค์กันนะครับ อุโมงค์มันก็ แปลกๆนะเป็นอุโมงค์แบบนั้น อันนี้น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยแล้วเราก็มาถึงตรงแถวๆน้ำตกนะที่มันเป็นน้ำตกตรงนี้ ว้าวบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ข้างๆนี่ไงที่เป็นน้ำตกที่เราเห็น ก็จะเหมือน feel ฝนตกนะแต่ไม่ใช่ดูนะมันจะลื่นๆ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ จับสลิงเอานะเวลาเดินขึ้นมา ยิ่งสูงคนยิ่งเยอะตัวนี้ก็จะแออัดเป็นพิเศษนะครับ โอเคตรงนี้คือตรงที่มันเป็น น้ำตกจริงๆจังๆเลยนะมันหล่นลงมาจากตรงนู้น มันจะเห็นประมาณนี้ ที่นี่มันไม่มีค่าเสียตังค์ ให้ขึ้นมาตรงนี้นะ สามารถเดินขึ้นมาได้เลยตามที่เราอยากมา เอาง่ายตามใจเราเลย คนก็จะเยอะตรงนี้สุดสุดจริงๆแล้วนะไปไม่ได้แล้ว สุดตรงนี้ของมันแล้วนะครับ โอเค จากภูเขา ข้างบนนี้ที่เราถ่ายแรกๆนะครับตอนนี้ก็วิวประมาณนี้เลย ต่อก็ได้เวลาลงนะครับตอนลงเราก็ต้องค่อยๆนะเพราะว่ามันลื่นที่นี่เลาเตอร์บรุนเนอร์นะครับมันจะเป็นน้ำตกที่นี่สามารถขึ้นมาแตะต้องได้นะแต่ว่าไม่ใช่ตรงสุด สายปลายทางมันนะครับมันก็จะประมาณตรง ที่มันสามารถคนสามารถขึ้นมาได้นะ แต่เวลาขึ้นลงก็ต้องระวังหน่อยเพราะมันลื่น เราก็ลงเขาก็ขึ้นนะครับเปลี่ยนกันไปเพราะว่าข้างบนก็คืออัดได้ประมาณ10 กว่าคนนะจริงๆป่ะไม่ได้เยอะมากนะเดินขึ้นไปนะครับ บรรยากาศก็จะเหมือนเดิมประมาณนี้ โอ้น้ำตกคือนี่เลยลงไปตรงนี้แล้วมันยังไม่สุดไงมันอยู่ข้างบนนู่น แต่ตอนที่เราไปไม่ได้สุดขนาดนั้นนะ นี่นะอุโมงค์ที่เรามาตอนแรกตอนนี้เรากำลังออกไป ชอบตรงนี้มากเลยเพราะมันสบายดี อยู่ประมาณนี้ เดินก็ระวังสะดุดด้วยนะ ได้เวลาลงแล้วครับ นี่นะทางที่เราจะลงไปก็คือทางเดิมที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ไม้คุณนายก็จะตีหัวผมแล้วนะครับ โอเค ปุ๊บปั๊บ นี่เห็นไหมน้ำตกที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ มาเลย มันน่าจะอยู่ตรงกลางๆที่เราสามารถเห็นได้ตรงนี้ มันอยู่ประมาณนั้นแหละที่มันเป็นเหมือนถ้ำที่เขาสร้างในภูเขา คนสามารถเดินเข้าไปได้